พวกนายจงระวังตัวดีๆด้วยล่ะฉันกลายเป็นผีที่เฝ้าอยู่ที่นี่ไปแล้วเพราะโดนมันฆ่า และ วิญญาณของฉันไม่ได้รับการปลดปล่อย
แต่ว่าใครมาหาไฟมาให้ลุงจุดเนี่ย <laughs> ลุงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยตรงนี้เข้าได้ด้วยนะครับ อ๋อเว้ยเฮ้ยมันมาแล้วเพื่อน เพื่อนหนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็วหนีเร็ว มันลงตรงไหนลงตรงนี้
ว่าไงเจ้าหนู เจ้าหนูมาทำอะไรอยู่ที่นี่เหรอจ๊ะ
คือเปล่าครับพอดีผม จะมาพิชิตด่านนี้
แน่ใจแล้วเหรอว่าจะพิชิตด่านนี้ได้
ผมก็แน่ใจอยู่นิดนึงอะครับ
ไม่รู้แล้วไงว่าฉันเป็นใครฉายาฉัน เจสันร้อยศพเลยนะ
เฮ้ยเราได้เป็นอะไรอะเราได้เป็นผู้รอดชีวิตนะครับสามารถมาฆ่ามันได้ อุ้ยเราได้มาปราบมันอะเขาซัมมอนเราลงมานะฮะ เพื่อที่จะมาปราบมัน
อยู่ไหน แกอยู่ไหนกัน ออกมาให้ฉันยิงนะ ฉันจะฆ่าแกเอง
ได้ยินเสียงมันแวบๆครับแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรู้สึกว่าเพื่อนจะเรียกเรามา
เพื่อน ฉันจะช่วยแกเอง ฉันคือพลสุดหล่อ <laughs> มาสิครับเจ้าตลก อย่าเพิ่งเรียกนะฉันกำลังฆ่าพวกเด็กๆอยู่
แหม ร้ายจริงๆเลยนะครับ อยู่ไหนวะ ตอนนี้เราหาตัวมันแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกจะอยู่ในบ้านหลังนี้นะ อยู่ไหน แกฆ่าใครไป โอ้ย
รู้สึกว่าเพื่อนจะเรียกเรามาเพื่อน ฉันจะช่วยแกเอง
ไม่ ตาย
<laughs> ไม่จริง ฉันแพ้เหรอเนี่ย ฉันคือตำรวจที่เก่งที่สุดในย่านนี้เลยนะ
พลนานกระจอกกระจอกอย่างแกนะ
จะมาสู้พวกฉันได้ <laughs> แม่ เก่งจริงๆเลยนะไอ้ฆาตกรตัวตลก เดี๋ยวฉันจะ พิชิตแกอีกครั้งหนึ่งคอยดูสิพ่อหนุ่มรีบๆปลดปล่อยฉันหน่อยนะ ฉันเริ่มจะไม่ไหวแล้ว มันเก่งเหลือเกินถ้านายมีปืนนายจงยิงที่ กระบาลของมัน จะทำให้มันตายไปเลย แล้วนายก็จะปลดปล่อยฉันได้ ผมขอโทษครับลุงเมื่อกี้นี้ ผมได้ปืนมาแต่ผมทำอะไรไม่ได้
ว่าไงนะ
แกกำลังทำลายชีวิตดวงน้อยๆของฉัน
ใช่แกกำลังทำลายชีวิตดวงน้อยๆของฉันอยู่นะแกทำลายอนาคตของฉันไม่แกมันร้าย
โอเคครับ ถ้าครั้งนี้แกทำไม่สำเร็จแล้วก็ฉันจะตรอมใจตาย <laughs> เราจะสู้เพื่อคนพวกนั้นกันน้องสาว เรามาร่วมมือกันเถอะ <laughs> แกคิดว่าการร่วมมือกันจะชนะได้หรอ ความสามัคคีมันจะทำให้เราชนะ ฉันยึดมั่นจากคำคำนี้ โอเค เราโหวตด่านนะครับ อันนี้ให้เลือกด่านนะฮะ
สู้ๆนะคะ
<laughs> ฉันเป็นผู้ชายโว้ย มาพากให้ฉันเป็นผู้หญิงได้ยังไง
อะไรอ่ะ ฉันคือตุ๊กตาหิมะ แกว่าฉันเป็นอะไรเหรอ
โอเคครับ ตอนนี้หาที่หลบก่อนนะฮะ ว่ามันจะเกิดตรงที่ไหน โอเคครับ อู้มีบ้านเอสกิโมด้วยครับ อ๋อมากินไอติมกันเร็ว ไม่ใช่เอสกิโมนั่นโว้ย โอเคครับ เอ้ย ตรงนี้ลงได้ อุ้ย ตรงถ้ำด้วยนะครับ ถ้ำลับสุดโหด เฮ้ย มีอะไรอ่ะ มันอาจจะถล่มลงมาได้ก็ได้นะเพื่อน เดินดีๆด้วยล่ะ รู้สึกทางจะค่อนข้างมืดด้วย โอเคครับ ตรงนี้น่าจะขึ้นได้ด้วยนะครับ โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป เร็ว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 
ฉันรีบอยู่
พวกนายจงระวังตัวดีๆด้วยล่ะ ฉันกลายเป็นผีที่เฝ้าอยู่ที่นี่ไปแล้วเพราะโดนมันฆ่า และวิญญาณของฉันไม่ได้รับการปลดปล่อย แต่ว่าใครมาหาไฟมาให้ลุงจุดเนี่ย <laughs> ลุงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ตรงนี้เข้าได้ด้วยนะครับ อ๋อ เว้ย เฮ้ย มันมาแล้วเพื่อน เพื่อน หนีเร็ว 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 มันลงตรงไหน ลงตรงนี้ โอเค หนีปั๊บ หนีครับ หนีครับ หนีแล้วเพื่อนมันมาแล้ว เพื่อน นายอย่าเปิดไฟฉายนะ ไฟฉายมันอาจจะตามพวกฆาตกรโรคจิตก็ได้ หนีเร็วน้องสาว
ฉันรีบอยู่ค่ะ
โอเคครับ ปีนขึ้นไปครับ ปีนขึ้นไป มันมาแล้วครับ เสียงใกล้มาก ผมจะเดินอ้อมไปทางที่มันเข้านะฮะ รู้สึกเสียงจะอยู่ใต้พื้นนี้เลยนะครับ โอเค มาทางนี้ มาทางนี้ เร็วเร็วเร็ว เงียบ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  ฉันเงียบอยู่ โอเคครับ ตรงนี้ไปไม่ได้ โอเค ถ้าเราไม่เสียงดัง มันอาจจะไม่ได้ยินเราก็ได้นะ ฉันขึ้นไม่ได้อะเพื่อน มันขึ้นยังไง โอเคครับ อ้าว ทำไมเขาขึ้นได้เขาขึ้นไม่ได้วะ ไม่นะ เอ้ย รู้สึกตรงนั้นครับ ตรงนั้น เพื่อน เพื่อนนายระวังดีๆนะ มันมาแล้ว โอเคครับ ลงมาทางนี้ดีกว่านะฮะ รู้สึกว่าจะอันตรายมากเลยนะครับ บ้านเอสกิโมพวกนี้ พวกเอสกิโมก็น่าจะโดนพวกฆาตกรโรคจิตมันฆ่าไปนะฮะ มาเร็ว มาทางนี้ มาแอบตรงนี้ มาแอบตรงนี้ เงียบเงียบไว้ เงียบเงียบไว้ เพื่อน เสียงมันใกล้มากเลย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น ผมเห็นแวบๆ ตรงนี้ขึ้นได้ ตรงนี้ขึ้นได้อ่ะ เฮ้ย เพื่อนตายแล้วอ่ะ เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว ตามฉันมาตามฉันมาเพื่อนตามฉันมา แป๊บนะครับแป๊บนะแป๊บแป๊บแป๊บฉันตามอยู่ เฮ้ย เฮ้ยมันจะฆ่าพวกเรา หนีครับหนีหนีรู้สึกไปไปมามามันมาที่เดิมนะฮะ เฮ้ย เราต้องตายแน่ๆเลย หัวหน้าครับหัวหน้าครับมันอยู่ตรงนี้เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตุ๊กตาหิมะเวน แกเจ็บปากไปนะรู้สึกว่าจะมีผู้กล้า เฮ้ย ได้ยินเสียงปืนไหม ฉันได้ยินอยู่เงียบๆไว้ก่อน เราไม่รู้ว่าเป็นเสียงปืนของใคร เออได้ฉันจะเงียบปากไว้ มันอยู่ตรงไหนกัน รู้สึกฉันเดินวนมากเลย เฮ้ยอันนี้คนใช้ปืนนะครับ เฮ้ยว่าไง ฉันเป็นนายเบอร์ชาติที่แล้ว โอเคตรงนี้เข้าไปไม่ได้ เราเข้าไปที่เดิมดีกว่านะฮะ เฮ้ยมันอยู่ข้างบนนั่นครับ เฮ้ยเพื่อนตายแล้วเฮ้ยดีเร็วดีเร็ว มันกำลังความตายกำลังใกล้เราเข้ามาแล้วฮะมาเร็วมาเร็วน้องสาวมาทางนี้ โอ้ยเสียงตายได้แบบอนาถมาก วู้ฮู้เรารอดแล้วครับ แม่ฉันก็แค่อ่อนคอยเท่านั้นแหละ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของนายแล้วกันนะ ที่หลบซ่อนจากลูกน้องฉันมาได้ ครั้งต่อไป มันไม่มีโอกาสนั้นแน่นอนเดี๋ยวให้ผมจัดการเองนะครับท่านตัวตลก ผมเจสัน จะฆ่าพวกมันให้เกลี้ยงเลยคอยดูเยี่ยมมากพ่อหนุ่มที่ทำได้ แต่ต่อไปนี้จงระวังตัวขึ้นเพราะมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆ ได้จะไม่มีทางรอด จากมันไปได้เลย
หาของกินมาให้ฉันด้วย ฉันหิว
เรามากันในด้านเหมืองแคมป์สุดหรู ตอนนี้เราหาที่แอบก่อนนะครับ ตามฉันมาแล้วน้องสาวทางนี้ทางนี้ทางนี้ ฉันคิดว่าตรงนี้น่าจะมีที่หลบปลอดภัยนะ จึ๊บจึ๊บเฮ้ยตรงนี้นะครับ เฮ้ย ตรงนี้มันเหวนี่นะ เพื่อนฉันกลัว เอื้อตก ไม่เฮ้ยตรงนี้เข้าได้ครับ เฮ้ยตรงนี้มีที่แอบด้วย
นายกำลังเข้าสู่เขตอันตราย ระวังตัวด้วย ในอีก10 นาทีฉันจะมาช่วยเธอ กองกำลังเสริมของฉันกำลังมาแล้ว รอแป๊บหนึ่งเด้อ
เฮ้ย ไอ้คลื่นวิทยุบ้าบอ10 นาทีฉันก็ตายก่อนละดิ ไปเร็ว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  โอเคติดอะไรเนี่ยตก เอ้ยโอเคครับ ตรงนี้ไปได้ครับตรงนี้ไปได้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บติดอะไรติด ต้องเอียงข้างไปนะฮะต้องเอียงข้างไป ฉันคิดว่าเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อน หนีไปอีผู้หญิง ฉันไปไม่ได้โอเคครับ เฮ้ยข้าโหดมาก โอเคครับรู้สึกจะไปทางนู้น มันตามมาไหม ดูเสียงหัวเราะ โอเคครับเราขึ้นไปบนนี้ได้ไหม โอเค รู้สึกว่าเพื่อน
นายมาแย่งที่ฉันเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่าฉันขอมาแอบ อยู่ด้วยฉันขึ้นไม่ได้ โอเคครับ เฮ้ยอันนี้เป็น น่าจะเป็นที่เกิดของมันนะ เฮ้ยแอบดีๆนะ เงียบๆไว้เงียบๆไว้ ฉันจะช่วยพวกนายให้รอดเองนี่คือที่ลับของฉัน ได้ครับได้ครับ ผมจะอยู่นิ่งๆอุ้ย อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย ไม่นะหนีแป๊บหนี วิ่งหนีเอ๋ อยู่ทำไมล่ะครับ อยู่ทำไมล่ะแฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ <laughs> ตาย ตายอย่างศพ ไม่สวย โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะโอเคครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ
แกไม่รอดสินะ <laughs> มันน่าสะใจยิ่งนัก ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้ลุงเดี๋ยวฉันจะมาจัดการแก
โอเคครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ <laughs>